สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ การท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นตัวจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราในยามยาก และประเทศไทยนั้นมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายที่จะ พัฒนาการท่องเที่ยวของเรา วันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนั้นถ้ามาพูดมาเปรียบเทียบกันแล้ว เราจะเห็นนะครับว่าคนที่เขา อยากจะไปเที่ยวฝรั่งเศสนั้นเป็นเพราะเรื่องของศิลปะครับ อาหารฝรั่งเศสก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่วันนี้ ต่างชาตินั้นสนใจที่จะไปลิ้มรสอาหารที่อร่อยที่สุดตามมาด้วยเรื่องของแฟชั่นนะครับ ชาวฝรั่งเศสนั้นรู้จักแต่งตัว รู้จักจัด สารพัดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องการกินอยู่ ฉะนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของประเทศฝรั่งเศสเรื่องของน้ำหอม ซึ่งวันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่าฝรั่งเศสนั้นเป็นศูนย์กลางของน้ำหอมเลยทีเดียว วันนี้ฝรั่งเศสมีจุดขายอย่างที่ว่านั้นทำให้คนไม่ว่าจะเป็นประเทศใดสัญชาติใด สนใจจะไปฝรั่งเศส โดยเฉพาะคนมีเงินนะครับ ก็อยากที่จะไปฝรั่งเศส ฉะนั้นภาพพจน์ของการท่องเที่ยวของฝรั่งเศสนั้น ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่มีระดับ มีรายได้สูง ประเทศไทยของเราจะเอาตรงนี้มาเป็นแนวทางมาเป็นตัวอย่างอย่างไร เพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าการที่เรามีนักท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะขึ้นขนาดนี้นั้นหนึ่งก็คงอาจจะเป็นเรื่องราคา เพราะเขามองว่ามาเมืองไทยนั้นค่ากินค่าอยู่ถูก อันที่สองครับเป็นปัญหาที่เราควรจะต้องแก้ไขกันก็คือภาพลักษณ์ ของสังคมไทยเผอิญในช่วงที่ผ่านมานั้นผมนานๆครั้งหนึ่งจะไปแถวพัทยา ผมไปพัทยานั้นโดยเฉพาะตอนเย็นๆจะเห็นนะครับ มีสาวๆนั้นเดินแถว ชายหาดเต็มไปหมดเลย เราคงเข้าใจนะครับว่าอันนั้น มันสะท้อนอะไร นั่นก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศไทย การท่องเที่ยวถ้าเป็นในเชิงแบบอย่างนั้นแน่นอนครับ ภาพพจน์ของประเทศไทยไม่ดี วันนี้สุภาพสตรีไทยไปเดินทางในต่างประเทศ มักจะถูกมุมมองว่าเหมือนกับการไปทำไมล่ะครับเอ่อจะไปจีบจะไปอะไรก็ได้ เพราะจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะเขามาเดินแถวสุขุมวิทก็ดี เดินแถวพัทยาก็ดี จะเจอผู้หญิงที่เขาสามารถจะมองได้ว่า จ่ายเงินได้ ตรงนั้นเป็นการสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีในประเทศไทย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนการท่องเที่ยวของเราให้เป็นในเชิงของวัฒนธรรม ความรู้คงจะดีขึ้นกว่าทุกวันนี้ นั่นก็คือเรื่องราวของการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีอนาคต แต่เพียงว่าเราจะต้องมาปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของเราดีขึ้น และเราก็ยังสามารถที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ